โอ้เงียงหักไปเลย กัดเมื่อกี้นี้ครับเงียงหักไปเลยครับ นี่ไง อยู่ดิอยู่ดิอยู่ในต่อเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา นี่ อุ้ยโอ้ยังใหญ่ ยังใหญ่เลยยังใหญ่เลยมาก่อน ตัวขึ้นมาก่อน ลากมาก่อน ลากมาก่อน ก็ขอกราบสวัสดีนะนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับช่องเต่าเออนะครับผมวันนี้ครับผมก็ได้เอาเหยื่อตัวใหม่มาทดลองใช้นะครับผมเป็นแพ็คคู่นะครับผมนี่ จากค่าย C-Nan นะครับผมชื่อว่า C-Nan Listing Monster นะครับราคา120นะครับมีมาให้2ตัวเลยนะครับทั้งผิวน้ำได้ใต้น้ำได้นะครับวันนี้ครับเราจะมาลองใช้กันนะครับว่ามันจะทำงานได้ดีหรือเปล่านะครับกับเหยื่อคู่เทพนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะชิ้นงานกันดูเลยครับลองดูกระดี่ก่อนนะครับผมดีก็ทำมาดีมากเลยครับเป็นหุ้มด้วยแบบ กระจกใสๆครับนี่ เป็นหุ้มแบบกระจกใสๆนะครับขนาด 4.5 เซนนะครับสีทองนะครับสีแดงนะครับแล้วก็ในตัวกระดี่ก็สามารถเพิ่มตัวเบ็ดได้นะครับลายก็จะเป็นคล้ายๆเกล็ดปลานะครับผมรูปทรงก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดูกบยางนะครับผมในตัวกบยางก็จะเป็นรูปเต่านะครับผมนี่โอ้งานละเอียดมากนะครับผมเดี๋ยวเราไปลองเทสกันอีกทีว่าใบหลิวจะตีน้ำดังหรือเปล่านะครับแล้วก็รูปทรงก็สวยงามจริงครับแล้วตัวเบ็ดนะครับ จะเป็นแบบปลายจะงอยแบบนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับว่าตัวเบ็ดเป็นจะงอยแบบนี้นะฮะเขาอธิบายมาว่ามีตัวกันยางล่นนะครับกันยางล่นแบบนี้นะครับ มาให้2ตัวครับกันแบบเวลาปลากัดแล้วเพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าตัวยางมันจะขึ้นไปข้างบนนะฮะอันนี้เขาก็ทำมาแบบเป็นล็อกให้เลยครับก็คือเราก็แค่เกี่ยวเข้าไปในรูเหมือนเดิมนะครับผมนี่เราดูรูปทรง อย่างสวยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปลองใช้กันเลยครับแล้ววันนี้ครับผมก็เอาคันโปรดมาแล้วครับเป็นรอก Tarula SV TW 70นะครับบวกกับ Raptor ของ O2 Plus นะครับเวท64นะครับคันนี้ก็ผมก็ใช้เป็นประจำเลยครับเดี๋ยวเราไปหาตัวกันเลยครับว่าวันนี้คู่เทพเราจะได้ตัวหรือเปล่านะครับไปติดตามรับชมกันได้นะครับ นี่ คู่เทพได้ทั้งใต้น้ำผิวน้ำเนี่ย มาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้กระดี่นะครับผม มันจะได้ผลหรือเปล่าเอาสัก รู2เขามีมาปรับระดับ ได้ 2-3 รูนะฮะ นี่ มา ตีตีแล้วกอ ตีตีแล้วกอ ยังสั่น ยังสั่นนะท่านผู้ชม ใหม่ ลองใหม่ เฮ้ยดู โอ้โห ลองใหม่ลองใหม่ กัดแล้วเนี่ย กัดแล้วแท้ๆ นี่ลมแรงฮะ โอ้นี่ยังหักไปเลย กัดเมื่อกี้นี้ครับนี่ยังหักไปเลยครับ โอ้ โห เล่นสักเบ็ดหักไปเลย ไอ หาตีกบดีกว่า ได้ไหมนี่ล่ะ หมายนี้ก็หมายมหาชนเหมือนกันนะฮะโอ้โหคนตกเยอะมากรอยทาง ดูรอยทาง แต่มันก็ อาจจะกินของเราก็ได้นะ เพราะเรามีเต่า ปกติ กินค่ายอื่น นี่ไง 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 นี่ไงบอกแล้ว นี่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  ดูนะดูนะ หมายนี้ต้องโดน เอ้า หายไปไหนแล้วล่ะ มับ คือใบหลิวก็ตีน้ำดังดีนะฮะ ปั่นไม่ต้องเร็วนะฮะก็ทำงานครับ ตัวที่กัดผมเมื่อกี้ไปไหนเราไม่รู้ อุ้ยอุ้ยโห ไม่รู้กล้องเห็นหรือเปล่า กัดขึ้นต่อเลย เดี๋ยว พัก ดูดิ ไม่หลิวตี นี่ดูมันตี ไป ย้ายหมายดีกว่า ย้ายหมายดีกว่าเสียเวลา ลุยต่อ โห โห รอยตีนให้แฟะท่านผู้ชม โห รอยตีนให้แฟะ ไม่แน่หรอก อาจจะกินเต่าเรา ใครก็รู้ว่าเต่าเราเจ๋ง นี่ไง อยู่ดิอยู่ดิอยู่ในต่อเร็วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา หนี อือหือ อือหือ โอ้โหไซส์ใหญ่ด้วย โอ้ยจะให้ดูแล้วท่านผู้ชมไซส์โคตรใหญ่ โห ตัวมีไซส์เลยครับผมนี่กัดเต็มลำเลยครับ กัดเต่าเราเนี่ยครับผมนี่โอ้โหโคตรสวยดูดิ เต็มคำ เอาเรื่องเดี๋ยวดูตัวต่อไปว่าเราจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะฮะ ไปเราติดตามรับชมกันต่อเลยครับ เราดูกันต่อครับว่าจะมีตัวเพิ่มอีกหรือเปล่า หาตัวไปเรื่อยๆฮะ ผมเห็นมันก็มีพอมีตัว ขึ้นอยู่นะ ที ไป ย้ายหมายดีกว่า อย่าเสียเวลาหมายอื่นดีกว่า นี่เราก็มาหมายหลังลงสีเหมือนเดิมนะครับ มาหาตัวดูครับเผื่อจะฟุกนะฮะ ได้กลับบ้านอีกสักตัวนะครับผมไปเดี๋ยวเราลุยกันเลยฮะ ผมก็มาบ่อยนะ แต่ก็ มาตีก็ดี ตีก็ดีนี่ คอกคอก คอกคอก ดูดิ มีตัวไหมคือพวกรอไปแล้ว ลองตีหาตัวก่อนครับ ปลาที่นี่เขาค่อนข้างเคี่ยวนะครับถ้าเกิดใครแบบติดตามผมบ่อยๆจะรู้เลยฮะว่าผมมาตีที่นี่บ่อย แต่ก็ไม่ค่อยได้นะฮะ ฟุกเป็นบางวันเหมือนกันนะครับหมายนี้ ผมว่าไม่น่าจะมีตัวแหละ อุ้ย อุ้ยโอ้ยังใหญ่ ยังใหญ่เลยยังใหญ่เลยยังใหญ่เลยท่านผู้ชม คิดว่าไม่มีตัวดูดิไซโลมาแล้ว เฮ้ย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  เดี๋ยวจะหลุดเอานะ เดี๋ยวจะหลุดเอานะ เดี๋ยว โอ้โหดูปาก เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนขึ้นก่อนเอาขึ้นมาก่อน ตัวขึ้นมาก่อน ลากมาก่อน ลากมาก่อน โอ้ โห โอ้ ดูมือผมดิ นิดเดียวเอง โคตรใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูไซส์อีกทีไป โอ้ท่านผู้ชม ให้ดู ตัวโคตรใหญ่ครับ นี่น่าจะโลกว่าได้นะครับนี่กัดเต่าผมเต็มปากเลยครับผม โอ้ถือว่าวัดดีมากเลยฮะ กับปลาไซส์นี้นะครับ ยังใหญ่อะ <laughs> เต่าทำงานดีจังเลยครับผม นี่ ไป ก็สรุปนะครับก็ถือว่าวันนี้ใช้งานได้ดีนะครับซัดปลาใหญ่ไปหลายตัวแล้วครับวันนี้นะฮะแล้วก็ดูเบ็ดเขาที่ผมชอบนะครับ สงเบ็ดโค้งๆอย่างนี้เลยครับ โคตรเด็ดนะฮะ ผมว่าน่าจะวัดติดง่ายมากเลยครับ แล้วก็กันสวะได้ดีมากเลยครับ จากที่ผมลองใช้นะฮะ คือกันสวะดีมากๆเลยฮะไม่มีติดอะไรเลยครับตั้งแต่ตกมานะฮะ แล้วก็ส่วนกระดี่นะครับโอ้โหเสียดายครับเบ็ดสามทางหักไปตัวนึงนะครับผมไม่รู้ว่าโอ้โหน่าจะโดนปลาใหญ่นะฮะโดยท่าไหนครับถึงก็เบ็ดหักเลยนะครับยังไงโอกาสหน้าเดี๋ยวผมจะพามาแก้ตัวกันใหม่นะครับใครสนใจก็ไปลองหามาใช้กันได้นะครับส่วนใครจะให้ผมมาลองใช้เหยื่ออะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะหามา test ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับว่ามันใช้งานดีไม่ดียังไงนะครับสำหรับวันนี้ครับก็เริ่มเย็นแล้วครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ